เพราะจะหนึ่งแปดสิบกว่าปีบ่ได้หำฮ้อนน้ำเลียงไตบ่ได้เกิดอยากรับดีทกส เกิดอยากแต่อุ้ยบอกน้อยๆกูมันจะแข็งบ่เนาะ คือเป็นกูคือเป็นมันเนาะมันสิตายก้อนกันพะนะเห็นผู้สาวน้อยๆก็อยากล่ำอยากบ่ายได้ไหมร้องเพลงจีบเขาสิบเจ็ดสิบแปดปีได้แห่งหวานหมูพะนะ สิบเจ็ดปี สิบแปดปี สิบเก้าปี สาวสำนี มีหมอยไป เต็มอาญา โอ้ยอีน้อยๆก็ได้ ปาดติโทพะนะ จึงได้บักกล้าอ่านกินของลับข่อยแต่พะใหญ่พะนะ เจ้าดีพะนะ เจ็ดสิบปีแปดสิบปีเท่าสำนี จุยแข่งบออ่อนแต่แสะเอา อีน้อยๆนี่มันจังได้บักกะลาวแต่พะนะ <laughs> บ่เลวได้พี่น้อง ใจคนเฮาส่วนหลายบ่ได้จิตทางสายกลางคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะหนีออกบวชผนวดปัดประชาตัดกิเลสหายค่ายกิเลสออกสำหลอกกิเลสหลุด เห็นผู้สาวงามๆนอนโกนอยู่ทวนทวนกะอยากบ่ายอีกล่ะพี่น้องร้องเพลงใส่ได้บัดนี้ ฟังเสียงก่อนน้องโกรนดังมาเฮา ดึกดึกคนเสียงหายามนอนละโกนมาทุนทูเสียงโกนดังเข้าในหูพี่ได้อยากจะรู้พี่ได้อยากจะฟัง